สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับการหาปริมาตรของพีระมิดกันนะครับ ครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักการหาปริมาตรของพีระมิดนะครับ เรามารู้จักคำว่าพีระมิดกันก่อนเนาะพีระมิดของเราก็คือทรงสามเหลี่ยมทรงทรงสามมิตินะครับ ที่มีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆนะครับ มียอดเหลี่ยมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกับฐาน และหน้าทุกหน้าเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีจุดยอดร่วมกันที่ยอดแหลมนั้นๆนะครับ และเราจะนิยมเรียกชื่อพีระมิดตามหลักลักษณะของฐานอาทิเช่นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าพีระมิดฐานหกเหลี่ยมด้านเท่านะครับ นี่คือลักษณะของพีระมิดนะครับ ฝั่งซ้ายมือของเราคือพีระมิดฐานรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ จะมีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับคือจะมีองค์ประกอบคือมีจุดยอดมีสันนะครับ มีสูงเอียงแล้วก็มีฐานนะครับ ฝั่งขวามือของเราคือพีระมิดฐานรูปหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งองค์ประกอบคือมีจุดยอดมีส่วนสูงแล้วก็มีสันแล้วก็มีฐานที่เป็นรูปหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ครับส่วนพื้นที่ผิวของพีระมิดนะครับ ก็คือพื้นที่ของหน้าทุกหน้าของพีระมิดรวมกันเรียกว่าพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดและพื้นที่ข้างของพีระมิดรวมกับพื้นที่ฐานของพีระมิดเรียกว่าพื้นที่ผิวของพีระมิดนั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดก็คือ พื้นที่ผิวข้างหนึ่งด้านจะเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเอียงนะครับ พื้นที่ผิวทั้งหมดจะเท่ากับพื้นที่ฐานบวกด้วยพื้นที่ผิวข้างทุกด้านนะครับ กรณีที่เป็นพีระมิดตรงและมีฐานเป็นรูปเหลี่ยมด้านเท่าทุกด้านนะครับ พื้นที่ผิวข้างทุกด้านจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวเส้นรอบฐานคูณด้วยสูงเอียงนะครับ นี่คือปริมาตรของพีระมิดนะครับ เป็นสูตรการหาปริมาตร ปริมาตรของพีระมิดจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณสูงนะครับ นี่คือตัวอย่างโจทย์นะ ตัวอย่างที่หนึ่งครับเขาบอกว่าจงหาปริมาตรของพีระมิดตรงฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านฐานยาวด้านละ ยี่สิบสองเซนติเมตรส่วนสูงเท่ากับ สิบห้าเซนติเมตรนะครับ วิธีทำนะครับ เราก็ตั้งสูตรไปก่อนเลย สูตรการหาปริมาตรของพีระมิดจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณสูงเนาะ พื้นที่ฐานโจทย์ก็บอกไว้ว่าก็คือเป็นฐานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านนั่นเองเนาะ พื้นที่สูงสูงเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับสิบห้าแล้วก็แทนสูตรเข้าไปก็จะได้ปริมาตรของพีระมิดเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านนะครับ แล้วก็คูณด้วยสูงเนาะจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับด้านของเราคือยี่สิบสองคูณยี่สิบสองเท่ากับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณยี่สิบสองคูณด้วยยี่สิบสองคูณด้วยสิบห้านะครับจะเท่ากับยี่สิบสองคูณยี่สิบสองคูณห้าแล้วก็จะเท่ากับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะว่าหน่วยเขาบอกว่าเป็นเซนติเมตรนั่นเองเนาะ ครับเรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะครับเขาบอกว่าจงหาปริมาตรของพีระมิดตรงฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มี ที่มีด้านฐานยาวด้านละสิบสี่เซนติเมตรสูงเอียงยาวยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับวิธีทำนะครับเนื่องจากสูตรของ ปริมาตรพีระมิดของเราเนี่ยจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณด้วยสูงนะครับแต่โจทย์เนี่ยไม่ได้กำหนดส่วนสูงมาให้ดังนั้นเราต้องหาส่วนสูงก่อนเนาะ แล้วก็เนี่ยเป็น A โดยให้จุดยอดเป็น A ลงมาฐานมา B เป็น C เราดูดูแล้วเนี่ยเป็นฐานสี่เหลี่ยมดังนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมในการหาความสูงเราสามารถใช้สูตรพีทาโกรัสมาช่วยได้นะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับขั้นที่หนึ่งล่ะเราหาส่วนสูงก่อนโดยให้ เอ บี เป็นความสูงเอียงนะครับ เอ ซี เป็นส่วนสูง บี ซี เป็นความยาวครึ่งหนึ่งของด้านฐานยาวนะครับคือ สิบสี่ หารด้วยสองจะเท่ากับ เจ็ด นิ้วนะครับตามทฤษฎีพีทาโกรัสในรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี ก็จะได้ เอ ซี กำลังสองบวกด้วย เจ็ดสิบสอง เท่ากับ สองร้อยห้าสิบสอง นะครับ เอ ซี ย้ายข้างสมการก็จะกลายเป็น เอ ซี กำลังสองเท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า ลบด้วย สี่สิบเก้า เท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ดังนั้น เอ ซี ธรรมดาจะเท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นส่วนสูงยาวเท่ากับ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ขั้นที่สองเราพอเราได้ส่วนสูงแล้วเราก็จะมาหาปริมาตรกันนะครับ ขั้นที่สองคือการหาปริมาตรสูตรของการหาปริมาตรพีระมิดเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณสูงนะครับได้ปริมาตรของพีระมิดดังนี้นะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามของเราคือเป็นสี่เหลี่ยมเนาะก็คือด้านคูณด้านคูณด้วยสูง ด้านของเราคือสิบสี่เศษหนึ่งส่วนสามคูณในวงเล็บสิบสี่คูณสิบสี่คูณด้วยยี่สิบสี่นะครับจะเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะว่าในโจทย์เขาให้หน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเองเนาะ อ่านี่ก็จบแล้วนะครับต่อไปเรามาพบ กันในคาบหน้านะครับในเรื่องต่อไปเนาะสวัสดีครับ